สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้าหนิงอยู่ที่ร้าน ร่มไม้บ้านสวนนะเพื่อนๆงั้นต้าหนิงจะมากิน
เพื่อนมีเพื่อนเพื่อนด้วย จะมากินเหรอ
ขาหมูทอดกรอบนะคะ
ขาหมูทอดกรอบแล้ว
กินโชว์เพื่อนๆด้วยนะต้าหนิงนะ โอเคไหมคะ โอเคเปล่า
เอาที่สี่
โอเคสิ ร่มไม้บ้านสวนสามพรานนะที่นี่ อ้าวข้ามข้าม ต้าหนิงเปิดดู มีประเภทกุ้งนะคะ
มีเขา
นี่ไงเนี่ย อันนี้น่ากินนะฟุตสลัดกุ้งกรอบเนี่ย
ไม่มี ก็ มีไข่ ตรงนี้
อ่ะ ไหนเปิดรูปให้ดูหน่อย มีรูปอะไรบ้าง
มีสี
รูปจะอยู่หน้าหน้านะ
เ
มีปลาไหลไว้ไปกินนะเจ๊
อ่า ไหนมามาดูซิไหน ชูหน้านี้หน่อยนะ นี่ดูเมนูเขาสิ
นี่ไง
<laughs> ต้าหนิง ต้าหนิงดูรูปดีกว่าลูก ก็มีเมนูกบด้วยนะ ไหนมามาดูรูปหน่อยได้เปล่า ไหน
ว้าวอันไหนดี
จะแยกประเภทเอาไว้นะคะ นี่เราสั่งอันนี้นะ ขาหมูทอดหนังกรอบนะคะ เนี่ย มันจะติดมันแล้วก็กรอบๆนะคะเพื่อนๆ
ปูผัดผง
เธอขอจาน
ไม่มีกะหรี่
ไหนอ่ะ
ผัดผักแมว ผัดผักแมว
ขอ
อ่ะป้าของป้าลวกแล้วนะ
เอาถ้วยเล็กมา ลวกให้หมดเลย
ลวกแล้วนะ
ผักบุ้งจะเอาไหม
ก็อ๋อของไอ้ตาไม่ต้องลวก
ผักบุ้งหรือจะผักกระเฉด
ป้าอยากกินอะไรป้าเอาเลย
ไม่รู้
ผัดผักกระเฉด
ขอถ้วยเล็กหน่อยค่ะสามใบเธอถ้วยเล็ก
ผัดผักกระเฉดก็ได้ป้าอยากกินตั้งนานแล้วนี่
ถ้วยเล็กสามใบถ้วยเล็ก
เป็ดพะโล้ เป็ดย่างจานเล็กไม่ต้องราดน้ำ
พี่น้ำแข็งไม่มีฝาปิดนะครับมีไหมพี่ปิดให้หน่อยครับ กันกันหน่อย ไม่ได้กลัวนะ แต่ เสียวๆ
โอเค
เอาไหนให้ป้าเอาเอาปลามาดิ
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยว
เอาที่เป็นปลาปลา
ตักเท่าๆกันก่อน
ผมผมไม่วอลลี่เธอเธอตักของเธอเลย
คือถ่ายวิดีโออยู่มันเห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ ของดีของดีป๊าของดีเชื่อผม กินแล้วกำลังมีกำลังนะโปรตีน
เนื้อวัวไม่เข้ากับมนุษย์
ไม่เข้ากัน เออ เฮ้ยทำไมวันนี้รอบนี้ไม่มีใครเอาข้าวเลยวะ แปลกมากเลย
สั่งกันคนละอย่างอ่ะวันเนี้ย
จะเอาอะไรอ่ะ
ขาหมูไหมคะ
เอาหมูทอดแหละ
เออ
เยอรมันเหรอ
เติมพริกเองไม่เผ็ดเลยไม่มีไม่มีความเผ็ดเลย
ไม่เจ๊เลย
เนี่ยป้าไอเนี่ย
อันไหนลูก
ผัดไม่ขาด เดี๋ยวไอ้ต้าไอ้ต้ากิน
แล้วต้น ผักกินเหรอแล้วเราก็ไม่อยู่แล้ว
ช้อนกลางอ่ะเดี๋ยวเอาช้อนกลางทั้งคู่ เพราะเธอกลัวเนื้อ น้ำแบบ
ชิมค่ะ อร่อยไหม ไหน หมูกรอบกรอบลูก ป้า
อร่อย
อร่อย อ่ะ อ่า มาหม่ำข้าวก่อนค่ะ อ่าอะไรเหรอ มา กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะ
คนคนป้อนไปแล้วอะลูกคน คนเบื่อไปแล้วอะลูกเนาะ
มีปลาเจอน้ำ ปลาเจอน้ำ ปลา ปลาว่าน้ำไม่ใช่ ปลาว่าน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาปลาว่ายน้ำ
อืม ไปแล้ว
ปลาว่าน้ำ
กันค่ะ
ปลาไม่นับปลา
แค่มีสะพานกั้นไง
ปลา เดี๋ยวน้ำมีชอ